พี่แว่นพาเซียน
สวัสดีครับชาว FPSThailand แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเซียนครับ คลิปนี้เป็นคลิปEP สุดท้ายของ AirPay Application นะฮะ พี่แว่นจะมาแนะนำการเติมเงินมือถือนะฮะ การเติมเงินมือถือ ซึ่งเติมเงินมือถือปุ๊บเนี่ยเขาคืนเงินให้สูงสุดถึง 20% นี่คือโปรโมชั่นเขานะ แต่ 20% เนี้ยมันจะมากที่สุดก็คือไม่เกิน 60 บาท เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าต้องกดตรงไหนยังไง ก็มาดูหน้าจอกันนะ ก็เลือกที่ AirPay Application แล้วก็เลือกเติมเงินมือถือครับปึ๊บเอาไหนดีพี่แว่นเลือก Happy แล้วกันฮะ ปึ๊บเพื่อน Happy นี่ฮะรับเงินคืน 20% สูงสุด 2 ครั้งต่อเดือน แต่คืนสูงสุดได้แค่ครั้งละไม่เกิน 60 บาท นะฮะยกเว้นบัตร Visa Mastercard หรือว่าการบัตรเติมเงินแบบ Virtual คือ K-Web Shopping Card หรือว่าเป็น True V Card อะไรพวกนี้จะไม่ได้นะฮะใส่หมายเลขโทรศัพท์ครับพอใส่เสร็จปุ๊บนี่ก็มีเบอร์โทรมาเลือก100 บาทครับ แล้วก็เติมป้า ปึ๊บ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 กำลังโหลด ใช้ cashback ไหมไม่ใช้ครับตอนนี้นี่ฮะยอดคืนเงิน 20% สูงสุด 60 บาท ลองชำระเงินดูครับปึ๊บใส่ password กำลังดำเนินการปึ๊บสถานะกำลังดำเนินการนะฮะเดี๋ยวเราก็จะได้ message ในโปรแกรม มาว่าสถานะดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะฮะก็เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ชำระเงินเสร็จสมบูรณ์การชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวดูหน่อยดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดำเนินการอยู่ไม่มีประวัติดำเนินการแล้วนะนี่ฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยปึ๊บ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  ไหนดู cashback ดิ กระเป๋าของฉัน เมื่อกี้มี6บาทเห็นปะตอนนี้มี26บาทละนี่ฮะเงินคืน บวก20บาทก็คือ 20% ของ100เพื่อนได้เงินคืนละพอจะซื้อครั้งต่อไปก็เอา20บาทเนี่ยหรือว่าเอา26บาทที่มีทั้งหมดเนี่ยเอาไปเป็นส่วนลดได้ในการซื้อครั้งต่อไปแต่การเติมเงินมือถือเนี่ย ได้ไม่เกิน2ครั้งต่อ1เดือนนะฮะนี้เพื่อนใช้ไปละ1ครั้งนะครับผมโอเค เป็นยังไงบ้างผมสำหรับการเติมเงินผ่านมือถือ ไม่ใช่สิการเติมเงินมือถือผ่าน AirPay Application นะครับผมก็ได้เงินคืนสูงสุดถึง 20% ในการเติมของแต่ละครั้งแต่ไม่เกิน60 บาทนะเมื่อกี้พี่แว่นก็เติมเบอร์ของแม่พี่แว่นไปนะแม่พี่แว่นใจ happy นะก็ง่ายๆครับผมแล้วก็มีสิทธิพิเศษในการ cashback ด้วยนะก็ดีกว่าการไปเติมแบบตรงๆนะเพราะว่าเติมตรงๆก็จ่ายไปเต็มไม่ได้อะไรแต่ถ้าเติมผ่าน AirPay Application เนี่ยก็จะได้เงินคืนอีก 20% เอาไว้ใช้ในครั้งหน้าได้ด้วยนะผมโอเควันนี้พี่แว่นกับ AirPay ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ